ชื่ออะไรนะ ไม่เคยเห็นหน้าเลย มันชื่อดาวไหนไอ้พวกไม่เข้าสังคม หรือยังไงว่าเพื่อนไม่คบ แกะดำอินดี้
ขี้เหงา สันโดษ
ตอนนี้นกสมุทรปิดแล้วค่ะ
ดาวสวยเนาะ
เอาสุดตั้งแต่แล้ว ปังเกเว
สั่งทอไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยลืมเสียว
ในวันนี้เป็นวันดีที่มีดาวเป็นพยานไม่มีแหวนไม่มีทองมีแค่ฉันและก็เธอสมรสกันในคืนที่เหน็บหนาวเดือนและดาวช่วยเป็นพยาน
ใกล้จะรักความไหมนะ ค่ะ ใช่ละ ค่ะอ้าว อ่ะ อ่ะอ่ะ 爸爸爸，哇哦！
You are my everything. 별처럼
พบกันแต่ว่าอุ้ยถ้าเจียนเป็นเปียหรออีเจ้าอีอี ไม่ยอมเสียไม่ยอมเสียเหมือนกันนะแต่ว่าสิเอ็ดอ๋อจริงๆนะวิ่งไงเก็บมาได้ไงเรียนเขียนว่าเสียงแค่ไหน
Lesbian ที่เทพพวกแม่ผมเป็นเป๊กอีกนั่นเตี้ยคือยากที่แย่ อย่าเพิ่งหยุดเพราะไร พวกแกแบบ สกปรก เราออกจากโรงเรียนนี้เลย เป็นอะไรไปพบกันแต่ไม่อะไรอ่ะ ได้เลยนะ ไม่ได้
อย่านะ
อื่นนะครับเราต้องทำความรู้จักกับดวงดาวก่อนดวงดาวมีดาวเคราะห์ และก็ดาวฤกษ์นะคะซึ่งดวงดาวเคราะห์เนี่ยจะเป็นดาวที่ไม่มีแสงสว่างของตัวเองโดยต้องพึ่งพาอาศัยแสงสว่างจากดาวฤกษ์นะคะส่วนดาวฤกษ์เนี่ยก็คืออันนี้ซึ่งมีแสงสว่างในตนเองและดาวที่เราเห็นบนท้องฟ้าส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นดาวฤกษ์นะคะและก็มีพลังงานของตัวเองด้วยแต่ว่างงกันใช่ไหมล่ะว่าเราจะดูดวงดาวยังไงและดวงดาวไหนเป็นดวงดาวอะไร เราก็จะสอนทุกคนดูดาวถ้าทุกคนอยากรู้เราขอเรียก โรดมา แล้วไปสำรวจดาวกัน เย้ และก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะดูดาวเนี่ยเราต้องมีสิ่งสำคัญสองอย่างนะคะนั่นก็คือนี่นะคะเรียกว่าเข็มทิศนะคะซึ่งทิศที่สำคัญมากๆในการดูดาวเนี่ยคือทิศเหนือออกมาเนี่ยที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือแผนที่ดูดาวนะคะเพื่อที่จะระบุพิกัดและง่ายต่อการดูรูปแบบของดาวค่ะวันนี้นะคะจะมาสอนหาดาวที่สำคัญมากๆนะคะนั่นก็คือดาวโพลาริสหรือว่าดาวเหนือนะคะซึ่งจากนั้นเนี่ยดาวเนี่ยมีตั้งหลายดวงนะคะแต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนคือดวงไหนนะคะดาวเนี่ยที่สำคัญมากๆในการหาเพื่อที่จะหาเพื่อการเดินทางหรือว่าการดูดาวอื่นๆนะคะชื่อว่าอันนี้นะคะคือกลุ่มดาวแรกที่เราใช้เพื่ออ้างอิงในการหาดาวเหนือนะคะหรือว่าดาวโพลาริสนะคะก็คือราชินีคาซิโอเปียนะคะหรือว่าคนไทยเรียกว่าดาวค้างคาวนั่นเองซึ่งอันนี้นะคะก็คือ จะเอ่อเรียกว่าดาวค้างคาวก็คือจะเป็นเอ่อแบบนี้ที่เป็นค้างคาวใช่ไหมคะซึ่งเอ่ออันนี้ก็จะเบอร์หนึ่งกับเบอร์ห้าเนี่ยก็คือตัวปีกค้างคาวซึ่งวิธีการหาดาวโพลาริสอันนี้นะคะก็คือการที่เราเนี่ยจะเอ่อขีดเส้นปีกหน้ากับปีกหลังเข้าด้วยกันแล้วก็ผ่ากลางนะคะซึ่งจะเจอดาวเหนือตรงนี้นะคะอันนี้คือวิธีแรกในเป็นดาวแรกที่เราใช้ยิงเป็นเกณฑ์นะคะสามารถเห็นได้ช่วงตุลาคมถึงพฤศจิกายนนะคะซึ่งยาวไปถึงประมาณช่วงประมาณปลายปีแบบธันวาหรือว่า ประมาณเอ่อต้นปีเลยนะคะซึ่งดาวนี้นะคะพบได้ง่ายๆเลยนะก็คือช่วงหัวค่ำนะคะก็คือดาวหมีใหญ่ที่ใช้อิงเกงนะคะซึ่งดาวนี้สามารถพบได้ประมาณช่วงมีนาถึงกลางปีเลยนะคะซึ่งจะใช้ขาหน้านะคะดาวสองขานี้นะคะชื่อว่าดูเรกับเมอร์เรกนะคะแล้วก็สามารถโยงไปถึงดาวเอ่อโพลาริสนะคะหรือว่าดาวเหนือได้เลยโดยใช้สองขาหน้าเป็นเป็นตัวอย่างค่ะนี่ ความจริงนะคะสองดาวนั้นก็คือสองดาวที่จะมีการแม่นที่สุดแต่ว่าเราสามารถใช้ดาวอื่นเอ่ออ้างอิงได้นะคะเช่นอันนี้นะคะก็คือดาวนายพรานซึ่งเราเนี่ยจะใช้สองจุดก็คือเบลาจุสกับเบลาทริกนะคะก็คือตรงหัวไหล่ของนายพรานนะคะเพื่อโยงเนี่ยไปยังดาวเหนือนะคะ ซึ่งความจริงเนี่ยดาวเหนือเนี่ยสามารถหาได้หลายวิธีเลยนะคะจากดาวทั้งหมดซึ่งใช้เป็นการอ้างอิงได้หมดเลยแต่ว่าที่คนนิยมใช้กันเนี่ยก็จะมีสามแบบนี้นะคะ
老公，你别话，老公我来。
เจราชหมดและเสกกลอัญเชิญคาถาพาเธอมาให้วิญญาณดับสลายแม้กูต้องตายก็ยอมพลีให้ได้เคียงคู่กันลิขิตสวรรค์ไม่อาจจะรั้งพรากเธอ
ทำไมฉันไม่สมองเลยว่าเธอเป็นหมาป่า
แล้วเธอไม่ฟังหาแล้วนี้
แล้วแต่เดี๋ยวก็ให้ใครได้ได้ไปขอบคุณนะคะ อาจารย์มวย
อ่า เห็นสุดๆนะรู้แหละ
Oh, every time I see you 그대 눈을 볼 때면 자꾸 가슴이 또 설레요. 내 운명이죠. 세상 끝이라도 켜주고 싶은 단 한 사람.